สวัสดีครับ Foodwork สัปดาห์นี้นะครับผมและพี่เห็ดเผาะ เชิญยิ้มนะครับเราออกเดินทางมาเที่ยวกันที่จังหวัดชลบุรีครับผม จังหวัดที่เป็นแหล่งรวมวัตถุดิบเจ๋งๆดีๆมากี่ทีผมก็ไม่เคยเบื่อเลยครับและอีกหนึ่งสุดยอดวัตถุดิบที่ผมจะมาตามหาในวันนี้นะครับเป็นของอร่อยของชั้นเยี่ยมและที่สำคัญนะครับมีราคาสูงมากครับจะทานแต่ละทีนะครับต้องคิดแล้วคิดอีกวัตถุดิบที่ผมกำลังพูดถึงนี่ก็คือหอยเป๋าฮื้อนั่นเองครับผมเป็นวัตถุดิบที่ผมอยากจะลองเอามาทำอาหารมานานแล้วครับคุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปตามหาหอยเป๋าฮื้อนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่เห็ดเผาะเนี่ยมาทานขนมหวานอร่อยๆที่เขาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวกันครับ นี่เคยเห็นไหมนี้ขนมอะไร
ไม่เคยเห็นนะแม่จ๋าอันนี้อะไรจ๊ะ
ขนมเต่าค่ะ
ขนมเต่าสมัยก่อนเนี่ยเขาทำตัวเป็นรูป
ขนมเต่า
เป็นรูปเต่าเลย
เต่า
อร่อยนะ อร่อยขึ้นตาเลย
โอ้โห ของดีจริงคือเขาบอกว่ามีเฉพาะที่จังหวัดชลบุรีที่
<laughs>
ใช่ค่ะ
เดียวใช้แป้งข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
แป้งข้าวเหนียวคือข้างนอกเนี่ยค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ต้องนวดกับน้ำ
ครับ เอาแป้งข้าวเหนียวมานวดกับน้ำไส้นี่ก็จะเป็นมะพร้าวกับถั่ว
ไส้ก็เป็นมะพร้าวถั่วแล้วก็น้ำตาล
และที่มันมีกลิ่นหอมๆนั่นเพราะอะไรฮะ
ปี๊บ ก็มีเคล็ดลับ
อ๋อมีสูตรที่บอกไม่ได้เพราะว่าในไส้มันมีกลิ่นหอมอยู่อย่างหนึ่งพี่รู้สึกไหมว่ามันหอมมาก
เป็นเคล็ดลับด้วยเดี๋ยวหนูจะไปล้วงลับที่บ้านแม่นะนะพอจะแถมถ้วยฟูแล้วกล่องไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โห
หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบ้างนะพี่นะ พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเอาตูดออกครับผม
เนี่ย ก่อนพี่จะมาเป็นพ่อค้าสับปะรดนี่พี่จบมาจากวัดเส้าหลินใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่งอย่ามัวไปจ้องจีบนะ
เอาแผ่นตกล่องแผ่นตกล่องแผ่นตกล่อง
แม่ขอร้องยากจะตายเอ๋ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับโอ้โหแฟนคลับเพียบจริงๆไปเราไปดูร้านอื่นกันต่อ
แม่อันนี้เขาเรียกไข่อะไรคะ
ไข่ปลาริวกิวอ่ะ
กินกับแกงส้มชะอมไข่อร่อยนะ
อร่อยอันนี้อร่อย
เอาแบบมันๆอ่ะมันๆอ่ะ
แม่ครับแล้วนี้ปลาอะไรครับนี่
อันนี้ปรากฏว่าเป็นน้ำส้มไง คือแม่เหนื่อยไงแม่ต้องกินน้ำส้มด้วยไง
อ๋อ อันนี้นี่ที่เขาแล่อยู่อีกอันหนึ่งอันนี้ขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันที่ศรีราชานี่ที่เมืองชล
นี่ปลาอะไรคะแม่เล็ก
ปลากุแล
กุแลเขาสามารถกินดิบได้นะอันนี้เอาไปแช่น้ำปลาแล้วกินได้เลย
เหรอ
ใช่ครับ
ทอดเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ไปทอดกรอบๆ
ทอดกรอบกินได้หมดเลยทั้งก้าง
กินได้ทั้งก้างอ่ะ
ก็ลองกินดูนะ
กินแบบมีแคลเซียมอะไร
ใช่ครับ
มีกระดูก
ต้องบอกว่าเป็นปลาตัวเล็กที่แบบเนื้อเยอะอ่ะ ก่อนจะไปตามหาเป๋าฮื้อ
อะไรอ่ะ
นี่มันก็เหมือนจะเป็นหอยนะครับใช่ไหมนี่หอยอะไรอ่ะ
หอยอะไรหอย
หอยกระจงดอง
ดูดิ
เฮ้ยลายแบบว่า
อันนี้ทำอะไรอร่อยบ้างครับ
เอาไปผัดชาก็อร่อย
โหตัวมันใหญ่มากอ่ะ
เอาไปต้มกับโซดา
ทำไมต้องต้มใส่โซดาฮะ
หรือไม่ก็ยางมะละกอไอ้นี่มันเหนียวถ้าไปต้มอย่างนั้นมันจะนิ่ม
อ๋อ
ช่วยเนื้อนุ่มขึ้นใช่ไหมครับคุณแม่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปหาเป๋าฮื้อกันต่อดีกว่า จากท่าเรือเกาะลอยนะครับใช้เวลาเดินทางอีก 45 นาทีก็จะถึงเกาะสีชังครับเกาะสีชังนะครับเป็นเกาะที่ใหญ่มีฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรีเลยครับอยู่ห่างจากฝั่งศรีราชาประมาณ 12 กิโลเมตรครับผมเป็นที่จอดพักเรือสินค้านานาชาติแล้วก็เป็นเกาะที่น่าท่องเที่ยวในบรรยากาศแบบท้องถิ่นครับซึ่งสามารถแวะมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับหรือว่าจะค้างคืนก็ได้นะครับ และจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะครับก็คือสถานีวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเลและศูนย์ฝึกนิสิตเกาะสีชังครับวันนี้นะครับผมได้นัดกับรองศาสตราจารย์ดร.พเดิมศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญการเพาะเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อมากว่า 15 ปีเอาไว้ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับว่าหอยเป๋าฮื้อสดๆตัวโตๆเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็น่ากินขนาดไหนครับ อันนี้ที่เราเห็นนี่คือที่เป็นบ่อพวกนี้ก็คือเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นบ่อผ้าใบ8
ครับผม
เมตรนะความยาว8 เมตร
ก่อนจะดูหอยเป๋าฮื้อถามที่มาที่ไปก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงมาเพาะหอยเป๋าฮื้อครับ
ครับ ถ้าพูดตามหลักจริงแล้วเนี่ยสั้นๆคือทุกคนรู้จักกันหมด
โหอร่อยนี่เรื่องความอร่อยนี่
นะ ราคาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็มีความต้องการสูงเนี่ยคราวนี้บ้านเราเนี่ยมันมีเป๋าฮื้อพันธุ์ที่ใช้บริโภคที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจอยู่เหมือนกัน
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นที่ทำก็คือทำเป๋าฮื้อที่พบในบ้านเรา
แสดงว่าจริงๆแล้วที่เอามาเพาะนี่คือเอาจากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
จะต้องอยู่แบบอย่างนี้อะคะเขาทำไมเขาไม่อยู่แบบว่ากระจายทั่วไป
เป๋าฮื้อก็จะหากินกลางคืนฮะกลางวันจริงๆเขาหลบจะเห็นว่าเราอยู่ในบ่อไม่เห็นนะแต่ว่าภายใต้เนี่ยมีเป๋าฮื้อหมดทุกที่นะฮะ
อ๋อเหมือนกับแวมไพร์ใช่ไหมคะ
ครับแต่เขากินพืชนะฮะเขาไม่กินเนื้อสัตว์
อาจารย์ค่ะหนูขอจับหอยเป๋าฮื้อเป็นๆได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับหยิบเลยดิฮะ
เฮ้ยอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับ
อุ้ย หนูไม่กล้าล้วงแขนหนูสั้นมากเลยค่ะอาจารย์จ้าโอ้ยยะ
อาจารย์ เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วพยายามจะบอกคุณผู้ชมว่าหน้าตามันเหมือนอะไรแต่ในหัวผมมันไม่ตอบรับอะไรเลย <laughs> คือมันประหลาดมาก
มันก็คือเหมือนเป๋าฮื้อ
ไม่ใช่เพิ่งเคยเห็นตัวจริงอ่ะอันนี้ ถ้าหยิบออกมาเขาจะตายไหมคะ
ไม่ตายฮะ
เฮ้ยมันยังขยับอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยมันดูดนะครับ
แล้วก็แข็งแรงก็จะดูด
อาจารย์คะอาจารย์ หอยดูด
ความจริงที่ก็เกาะเนี่ยแสดงว่าแข็งแรงเราลองเอาวางไว้
เหมือนเขามองหน้าหนูเหมือนเขาไม่พอใจเนี่ย
ลองวางไว้ในน้ำนิดนะฮะ
หนูเห็นเขาทำตาเหล่ใส่หนูอ่ะอาจารย์อ๋อท่านวางเขาจะรีแลกซ์ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะเขามีหนวดออกมา
เห็นหนวดเห็นตาเขาไหมคะ
ที่เปลือกเนี่ยครับมันมีรูอยู่ประมาณเนี่ยหลายๆรูเลยมันเป็นเพราะอะไรครับเอ้ยมันคืออะไรครับผม
ตรงนี้มันเป็นรูหายใจรูหายใจกับถ่ายของเสียจำนวนของรูเปิดพวกชนิดนี้ประมาณ
ดูตา
5-7 รูพอมันเขาโตขึ้นเนี่ยรูเก่าก็จะปิดไปก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหอยร้อยรู
อันนี้คือแผ่นที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงคือแผ่นอะไรครับมันเบามากเลย
เป็นแผ่น PVC ธรรมดาฮะ
ใช้กระเบื้องใช้สังกะสีอะไรอย่างงี้ก็ได้
ความจริงได้หมดอะไรก็ตามที่คล้ายๆกับเขาเข้าไปหลบอยู่ในตอนช่วงเวลากลางวัน
คือถ้าเป็นตามธรรมชาติของเขาจริงเขาอยู่ตามโขดหินอะไรแบบนี้อ๋อแต่เรา
ครับครับ เขาเรียกเป็นบ้าน
<laughs> อาจารย์ครับปกติหอยทั่วไปเนี่ยมันต้องมี2ฝาใช่ไหมหอยแมงภู่หอยลายแล้วทำไม
ครับ หอยฝาเดียวก็มีฮะพวกเป๋าฮื้อนี่เป็นฝาเดียว
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหอยมีตัวอยู่ในเปลือกเหมือนหอยทั่วไปแล้วก็แกะออกมา
อ๋อครับ ครับที่เราบริโภค
อันนี้มันอาจจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้เนื้อหอยเป๋าฮื้อมีความเหนียวหนึบเป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ฮะ
เพราะว่าการที่เขาอยู่นอกของเปลือกใช่ไหมครับเขาก็เลยจะแบบเหมือนก็ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา
เพราะเขาใช้ ใช่ฮะ ก็เขาเคลื่อนไหวเกาะติดใช่ไหมฮะ
อาจารย์จ๋าถ้าอย่างนี้หนูขออนุญาตทานหอยเป๋าฮื้อสดๆได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
อาจารย์อนุญาตเหรอคะ
ครับ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะสาธรเลยค่ะ
โอ้พี่เห็ดเผาะจะชิมใช่ไหมครับ พี่เห็ดเผาะชิมสดๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่ให้เราชิมไง ชิมให้พี่หน่อย
<laughs> เมื่อกี้พี่ขอไหมครับ
คือพี่ขอให้ไงพี่กลัวว่าเราจะอายไงไม่กล้าขออาจารย์
แล้วจะกินอย่างนี้เลยเหรอครับ
ฮะกินได้เหรออย่างเงี้ย
คงจะต้องมีกระบวนการหน่อยมั้งครับ
อ๋อ แล้วนอกจากไปทำอาหารจริงแล้วเขามีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมครับ
ประโยชน์จริงๆปัจจุบันนี้ก็เอาไปทำเป็นเครื่องสำอางคือตัวที่สกัดออกจากหอยเพราะมันมีพวกคอลลาเจน
เหรอครับ อ๋องั้นเวลาเรา
คอลลาเจนสูงฮะเป็นคอลลาเจน
ใช่
กินก็คือได้คอลลาเจนด้วย
ครับครับได้คอลลาเจน
ว้าว นี่คือจริงๆคนญี่ปุ่นเขาก็ทานเป็นซาซิมิเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
อันนี้เป็นวาซาบิครับเราจะทานแบบญี่ปุ่นครับพี่
อ๋อ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวชิมสดๆโดยที่ไม่จิ้มอะไรเลยครับเพราะว่าอยากรู้ว่าหอยเป๋าฮื้อทานสดๆจะเป็นไง โอ้มันหนึบมากอ่ะยิ่งเคี้ยวไปเนี่ยมันมีความเหนียวอยู่แต่ว่าทุกคำที่กัดเนี่ยมันก็มีรสชาติออกมาตลอดเวลา
ลองจิ้มกับวาซาบิ
โอ้สุดยอดเลยพอจิ้มอ่ะมันอร่อยมากจริงครับ คือผมเข้าใจแล้วว่าทำไมหอยเป๋าฮื้อเนี่ยถึงเป็นวัตถุดิบที่มีราคาสูง เพราะว่ารสสัมผัสแบบนี้ครับมันไม่มีอะไรเลียนแบบได้ ไม่มีทางคุณไม่มีทางหาอาหารชนิดอื่นที่จะมีรสสัมผัสแบบนี้ที่มีความเค็มและมีรสชาติของทะเลแต่ว่ามีความหนึบแบบเหมือนพวกเอ็นของสัตว์บกแต่ว่ามีรสชาติของทะเลแบบชัดเจนมากเอาสักหน่อยไหมครับพี่
ครับ
เอาลงกูก็บอกเลยเต็มปากเลย
<laughs> โอเคครับ
อาจารย์จ๋าทีนี้อยากรู้แล้วว่าวิธีการเพาะเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง
อาจารย์พเดิมศักดิ์บอกว่าตามธรรมชาตินะครับหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเขาจะผสมพันธุ์ในช่วงเวลาตี 1ถึงตี 3ครับบ่อที่เราเห็นอยู่นี้นะครับคือบ่อที่เราออกแบบขึ้นมาเพื่อเอาไว้ควบคุมเวลาในการผสมพันธุ์ของหอยเป๋าฮื้อนั่นเองครับคือจะเปลี่ยนเวลากลางวันให้เป็นกลางคืนครับโดยใช้ฝาพลาสติกสีดำที่ปิดบ่อแล้วก็ทำกลางคืนให้เป็นกลางวันโดยติดโคมไฟเข้าไปครับเพื่อให้แสงสว่างเพียงแค่นี้เราก็จะสามารถควบคุมเวลาในการผสมพันธุ์ของหอยเป๋าฮื้อได้ตามที่เราต้องการแล้วครับ พอหลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วครับเราก็จะแยกออกไปแล้วเราต้องไปทำยังไงต่อครับ
แล้วก็ไปเลี้ยงในถังเขาเรียกถังกลวยถังกลวยที่เป็นถังไฟเบอร์กลาสเลี้ยงอยู่1วัน
ก็
พอ1 วันฮะวันเดียววันเดียวเสร็จแล้วก็เอาไปเทลงในบ่อเขาเรียกบ่อลงเกาะ
วันเดียว งั้นให้อาจารย์พาไปดูเลยดีกว่า
ได้ครับ
ไข่ดาวเร็ว
บ่อนี้ก็เรียกเป็นบ่อลงเกาะ
บ่อลงเกาะมันต่างกับบ่อใหญ่ที่เราไปดูตัวใหญ่เมื่อกี้ยังไง
ก็คือหอยเป๋าฮื้อจะเปลี่ยนพฤติกรรมจากการว่ายน้ำมาเป็นการอยู่กับที่แล้วก็คลืบคลานเขาจะลงไปกินอาหารที่อยู่ตามแผ่นพลาสติกที่เราเตรียมไว้เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็จะกลายเป็นคลืบคลานเนี่ยจริงๆจะเห็นตัวเล็ก
แล้วเขากินอะไรอะครับ
เขากินสลายที่มันเกาะอยู่ตามจะเห็นมันเป็นฟิล์มเนี่ยมีสลายนะฮะ
ครับแล้วต้องมาอยู่ในบ่อนี้อีกนานไหมครับกว่า
ในบ่อเนี่ยนะฮะเราจะเลี้ยงอยู่ประมาณ2เดือนพอเลี้ยง2เดือนเสร็จปุ๊บเขาจะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมจากการที่เกาะเนี่ยเราก็จะปัดเขาลงพื้น
แล้วเราก็จะเริ่มย้ายไปไว้บ่อใหญ่แล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวไปเราจะเริ่มให้อาหาร
ครับอันนี้ที่เราเห็นนี่อายุกี่เดือนแล้วครับอาจารย์
ประมาณ 4-5 เดือนฮะ
4-5 เดือนก็คือเริ่มจากที่เป็นไข่มา2เดือนเริ่มปัดลงหมายความว่าไม่ให้อยู่บนที่เกาะก็คือจะไม่กินสาหร่ายแล้ว
ครับ ครับแต่เขาก็กินฮะกินอยู่ด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเม็ด
และอัน อ๋อเขากินสาหร่ายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยแล้วก็กินอาหารเม็ด
ครับผมใช่ฮะใช่ ครับ
มาอยู่เป็น PVC แล้ว
ครับครับ
อีกนานแค่ไหนกว่าเราจะเริ่มขายได้ครับ
ก็เลี้ยงประมาณอีก 8-9 เดือน
โอ้โหเบ็ดเสร็จก็เท่าไหร่เนี่ยปีหนึ่ง
ปี ฮะปี
จากจำนวนไข่ทั้งหมดที่อาจารย์ได้มาจริงเนี่ยถ้าพอแล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะรอดเหลือสักเท่าไหร่
จากล้านหนึ่งผมว่าเหลือประมาณอยู่ที่ประมาณ 2.5% แต่ก็สูงกว่าในธรรมชาติเยอะในธรรมชาติที่ต่ำกว่าในธรรมชาติเป็น
อ๋อคือ
0.001 นะ
อ๋อแสดงว่าคือเรามาเพาะทำให้แบบผลิตได้มากขึ้น
ครับ
โลนึงนี่แพงไหมคะราคาเท่าไหร่
อาจารย์ตอนนี้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับกิโลหนึ่ง
ถ้าเป็นประมาณน้อยๆแล้วก็เอาไปสดๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 1,500 บาท
โลละใช่ไหมคะโลนึงมีกี่ตัวคะอาจารย์คะ
ฮะ โลนึงอยู่ที่ประมาณ20ตัว
ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป๋าฮื้อตัวใหญ่แบบที่มาทำอาหารนะเขาจะต้องเลือกแบบไหนถึงจะอร่อยครับ
โอเค
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูเลยก็ได้นะฮะ
ได้ครับเอามาดูเลย
อันที่หนึ่งคือที่ขนาดก่อน
อ๋อ
นะอย่างนี้ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสัก cocktail size
ค็อกเทลครับ
อาจจะ 35 กรัมนี่เกือบจะ40แล้วนะตัวนี้นะฮะแล้วก็ดูที่เปลือกสมบูรณ์อย่างลักษณะอย่างเงี้ยผมว่าก็
เปลือกสมบูรณ์คือไม่ก่อนไม่แตกไม่หัก
ไม่ได้กร่อนเปลือก ไม่มีกร่อนไม่แตกนะฮะแล้วก็เปลือกไม่บางแล้วก็ถ้าเขาแข็งแรงเงี้ยอย่างพอจับขึ้นมาแล้วเขาจะเดิน
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อถ้าเขาเดิน
แล้วก็เกาะกับมือเราส่วนตัวผู้ตัวเมียนี่ผมว่าอร่อยเหมือนกันแต่ว่าเราพอจะมองออกได้ว่าเพศเป็นเพศอะไรอย่างอันนี้เนี่ยบริเวณเนี่ยจะเห็นว่าเป็นบริเวณสี
สีดำๆเนี่ย
อันนี้จะเป็นตัวเมียถ้าเป็นสีครีม
สีครีม
สีครีมจะเป็นตัวผู้นะฮะลักษณะนี้
ก็คือเปิดใต้ท้องขึ้นมาดู
ครับเปิดมาดู
คือขนาดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเล็กหรือใหญ่อร่อยกว่ากันนะครับมันอยู่ที่ความชอบค็อกเทลแบบนี้นะครับเขาก็เหมาะที่จะปรุงแบบในลักษณะแบบเหมือนทานทั้งคำ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขอไปทำเมนูสักกี่ตัวดีครับพี่เห็ดเผาะว่า
อาจารย์บอกว่ากินเท่าไหร่ก็กินเลยไง
กรุบกริบกรุบกริบ
ขอทั้งบ่อเลยได้ไหมคะ
ได้แล้วครับนี่สุดยอดวัตถุดิบของเราในวันนี้พี่ดีใจมากนะที่ได้แบบมาจับวัตถุดิบชั้นเยี่ยมสดๆอย่างเงี้ยคือ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตจะได้เจอเป๋าฮื้อเป็นๆน่ะคุณผู้ชม ได้สุดยอดวัตถุดิบอย่างหอยเป๋าฮื้อกันมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะเอามาใส่ในเมนูของผมในวันนี้ก็คือใบโสมไทยครับผม เป็นพืชสมุนไพรที่เขานิยมปลูกกันมากบนเกาะสีชังแห่งนี้ครับ ปกติเขาจะแนะนำเอาไปจิ้มน้ำพริก หรือว่าไปทำแกงส้มก็ได้ ดอกนี่ก็กินได้ด้วย เขาจะมีขึ้นเฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้น กินได้ทั้งสดๆแบบนี้เลย กรอบอร่อยเลยครับ เหมือนเราทานผลไม้สักอย่างหนึ่งมันจะมีรสเปรี้ยวอ่อนๆนะครับ แล้วมันจะมีเมือกอยู่ อร่อยไหม เป็นหมามังสวิรัติอ่ะชอบกินสมุนไพรอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไปทำเมนูของเราในวันนี้ด้วยครับ ผมว่าสมุนไพรไทยแบบนี้น่าจะเข้ากับเป๋าฮื้อได้ครับ เก็บเราก็เลือกยอดๆไปทำอาหารได้เลยครับ ไปแล้วครับ เราได้แล้วครับ เดี๋ยวเราปล่อยเขากำลังเพลิดเพลินกับการกินสมุนไพรปล่อยเขาไปครับ ได้โสมไทยแล้วก็หอยเป๋าฮื้อตัวโตๆสดๆจากฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวต้องให้แม่ครัวมือเอกผู้เชี่ยวชาญการทำเมนูจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยจัดเมนูจานอร่อยให้เราได้ชิมกันสักหน่อยครับ
อ้าว หายไปไหนอะ
อยู่นี่ครับพี่อยู่นี่
<laughs>
<laughs> โอ้โหอะไรนะนี่
แน่ เพื่อนพี่เพื่อนพี่
โอ้โห ชื่ออะไรไหนบอกเป็นเพื่อนกันชื่ออะไร
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะชบาแก้ว
บ เอกอ้ำอร่อยเวอร์ครับ
อ๋อเขามีชื่อไหนบอกสบายแก้วชื่ออะไรนะ
เอกอ้ำอร่อยเวอร์ครับ
เอกอ้ำอร่อยเวอร์
แต่เรียกกันเอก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 
ครับ เอกกี้อะไรประมาณนี้
โอ้ เอกกี้เดี๋ยวเอกกี้คิ้วนี่ตั้งใจเขียนหรือวิ่งชนดินสอเนี่ย
เอกกี้
อ่ะวันนี้เชฟเอกอ้ำอร่อยเวอร์จะทำอะไรครับ
หอยเป๋าฮื้อน้ำแดงครับน้ำสต๊อกก่อนนะครับซีอิ๊วขาวครับ
อันนี้เป็นน้ำซุปอะไรครับผมหมูเนื้อไก่
ทีนี้ใช้เป็นซุปปลาครับ
ซุปปลาด้วยสุดยอดนะคุณผู้ชมหาทานยากนะพี่
แล้วก็น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยเป็นพริกไทยขาวนะครับเม็ดทุบพอหยาบๆใช้
เชฟเดี๋ยว
แล้วก็
ถ้าเที่ยวหน้ามาเดี๋ยวเห็ดซื้อมิดโกนมาให้นะ
ครับผม
โกนหนวดบ้างอะไรบ้าง
อันนี้น้ำมันงา
พอน้ำเดือดปุ๊บน้ำมันงาครับแป้งข้าวโพดนะครับอันนี้เราผสมแป้งไว้ก่อนนะฮะแล้วก็
ครับ
เดือดปุ๊บหอยนี้เราจริงๆแล้วตุ๋น6
ตุ๋นไหม
ชั่วโมงครับ
โอ้ตุ๋น6 ชั่วโมงเลย
ครับเพราะว่าหอยเป๋าฮื้อมันจะได้นิ่มครับตุ๋นกับน้ำซุปเลยครับซุปปลานี้แหละ
ครับ ขอแอบลองชิมนิดนึง มันนุ่มจริงแต่มันไม่ได้เละเดี๋ยวพี่ลองชิมดู แล้วมันมีรสชาติด้วย
คอลลาเจนสูงมาก
ครับผม ทานแล้วไม่เหี่ยวไม่ย่น
ไม่เหี่ยวไม่ย่น
อร่อยขึ้นตาเลยอะ
ดูสิครับ
ทานทุกวัน
นี่ครับพี่เอ็ดพอดูครับนอกจากอร่อยขึ้นตาแล้วดูครับทานแล้วไม่เหี่ยวไม่ย่นตึงเป๊ะเลยครับดูเสื้อเลยครับผมเสื้อจะปินะครับนี่กินทุกวันนะครับ
เดี๋ยวเอาหอยลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอม
เอาทำไมใส่นิดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวไว้ทำ
แป้งข้าวโพดนี่ก็จะได้ความเหนียวแต่ว่าใสนะครับ จุดเด่นจริงๆมันไม่ใช่อยู่ที่ตัวเนื้อเป๋าฮื้ออย่างเดียวมันอยู่ที่น้ำซุป
ใช่
น้ำซุปมันมีรสชาติจากปลาอย่างที่บอกทำจากปลาแล้วก็
ต้องครับ
มันมีกลิ่นของหอยที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ไม่ต้องทานเนื้อเลยก็ได้นะอันเนี้ยทานน้ำซุปอย่างเดียว
เหรองั้นเอาเนื้อมาให้พี่
ได้ขอชิมตัวเนื้อหอยนะครับ เข้าใจเลยว่าทำไมเป๋าฮื้อ โอ้โหดูอาการอร่อย คือตัวเนื้อนะครับมันเข้ากับน้ำได้ดีมากเพราะเนื้อเนี่ยมันจะนุ่มแล้วมันจะเหมือนกับว่าพอเวลามาทำเป็นน้ำเหนียวๆเนี่ยตัวเป๋าฮื้อเขาเกาะน้ำได้นะเป๋าฮื้อมันเป็นวัตถุดิบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือเราจะไปหาอย่างอื่นเนี่ยมาทำให้มันใกล้เคียงกันไม่ได้นะ
ใช่ฮะ มันหาไม่ได้จริง
<laughs> เห็นไหมครับผมไม่ต้องบอกเลยนะว่าอร่อยแค่ไหน
ๆฮะ
สำหรับเมนูเป๋าฮื้อน้ำแดงนะสุดยอดจริงครับเชฟเอก และเมนูที่2เป็นเมนูอะไรครับ
เป็นโสมลุยไฟหอยเป๋าฮื้อสดครับเอาน้ำมันลงกระทะเลย
เรามีพริกมีกระเทียมนะครับแล้วก็มีซอสเต้าเจี้ยวสูตรของที่นี่นะครับแล้วก็มีน้ำนิดหนึ่ง
พร้อมนะคะ ว้า
ว้าว ไฟลุกแล้ว
โอ้โห
พอยังครับ
โอเค
อ้าวลุยแค่นี้นะโอ้โห โอ้โหมันสุดยอดมากแล้วมันเห็นถึงความกรอบเลยนะชิมเลยไหม
ท่านผู้ชมค่ะอร่อยมากๆ
ความกรอบเลยเนี่ยคล้ายผักบุ้งไฟแดงเลยแม้แต่กลิ่นก็คล้ายนะแต่ว่ามันมีความเปรี้ยวความมันซึ่งมันแปลกมากแล้วพอทานหอยด้วยนะ
คุณนี่สวยไม่พอคุณยังทำกับข้าวอร่อยอีกเนี่ย
ทั้งสองเมนูเลยนะแล้วเราที่ต้องขอขอบคุณเชฟเอกอ้ำอร่อยเวอร์ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ เอกอ้ำอร่อยเวอร์ ขอบคุณครับ
ครับ มาถึงเมนูของผมบ้างวันนี้เราจะเอาสุดยอดวัตถุดิบอย่างเป๋าฮื้อนะครับวันนี้ผมจะมาอบกับต้นโสมเดี๋ยวเราเอาเป๋าฮื้อไปปรุงรสชาติก่อนผมจะเลือกไซส์แบบเท่าๆกันแบบนี้
แล้วต้องเอาเปลือกออกด้วยไหม
ครับไม่ต้องเลยครับเพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่าอบทั้งตัวแบบนี้มันจะยิ่งอร่อยวันนี้ผมเอาเทคนิคของอาหารฝรั่งมาใช้ด้วยคือซอสเพสโต้เป็นซอสที่ทำมาจากโหระพาครับ แล้วก็ตำนิดนึง นี่โอ้โห
ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนจุ้งสะเทือน
แล้วก็ใส่อันนี้ครับเป็นน้ำมันมะกอกลงไป
อ๋ออันนี้น้ำมันมะกอก
ใช่ถ้าเป็นซอสเพสโต้จริงๆเขาจะมีส่วนผสมของถั่วอยู่ด้วยเพื่อเพิ่มความมันแต่ว่าหอยเป๋าฮื้อของเราเนี่ยมันมีความมันความหวานในตัวอยู่แล้วแล้วก็คนให้เข้ากันเลย
อ๋อคนให้เข้ากัน
จะได้หน้าตาแบบนี้ครับแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยครับ
อ๋อ
แค่นี้เองมีกระเทียมอีกนิดนึง
กระเทียมเอาไปตาม
ใส่กระเทียมลงไปทั้ง2เม็ดตามด้วยพริกไทยครับเกลือครับประมาณสัก1ช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวก็จะไปห่อที่ฟอยล์นั่นแหละอบธรรมดาแบบนี้มันก็ง่ายไปใช่ไหมครับ
อันนี้คือ ค่ะ
เราจะเอามาอบกับใบโสมที่มีรสชาติเปรี้ยวด้วยและที่สำคัญคือว่าพอเราอบแล้วมีเหมือนกับผักอะไรมาลองนะครับเวลาที่โดนไฟเนี่ยมันจะทำให้หอยเนี่ยไม่สูญเสียน้ำมากเกินไปเพราะมันมีอย่างอื่นมาช่วยกันน้ำไว้
อ๋อค่ะ
ผมเอาด้านเปลือกขึ้นนะครับเพราะว่าผมอยากให้เนื้อหอยสัมผัสกับใบโสมไทยของเราครับสมมติคุณผู้ชมดูแล้ววันนี้ที่บ้านไม่มีหอยเป๋าฮื้อก็หอยแมงภู่ก็ได้นะครับไม่เป็นไรได้เหมือนกันเลย
ใช่ไหม
โอเคครับแค่นี้เองครับแล้วก็อบเราไม่มีเตาอบถ้ามีเตาอบคุณเอาเข้าเตาอบก็ได้แต่ผมแนะนำว่าต่อให้เอาเข้าเตาอบที่บ้านเนี่ยก็ควรจะห่อฟอยล์กะสักประมาณท่านี้อันนี้คือมันมีเปลือกอยู่ด้วยหนาหน่อยก็สักประมาณ5นาที ระหว่างที่รอนะครับเราจะมาเตรียมอีกเมนูหนึ่งกันทุกคนจะคิดว่าหอยเป๋าฮื้อไม่เหมาะกับการทอดเพราะทอดแล้วเนื้อจะแข็งเนื้อจะกระด้างแต่วันนี้ผมจะทำเป๋าฮื้อให้ทอดได้แป๊บเดียวประมาณ5นาทีเห็นไหมเดือดปุดๆๆออกมา
เสียงแบบปุ๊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 บ
ใช่ครับ ไฟแรงเลยนะคุณผู้ชมไฟแรงไปเลยเป็นไงพี่5นาทีเองหอมไหม
โอ้ หอมมาก
โหระพากับน้ำมันมะกอกเก็บไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเรารอไปจัดลงจานทีเดียวเรามาทำอีกเมนูหนึ่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแกะออกมาแล้วมันไม่ร้อนพี่ จะทำเป็นซอสคาราเมล
โอ
อ้าวคาราเมลทำง่ายมากนะครับคาราเมลแบบเป็นไทยคาราเมลใช้น้ำตาลมะพร้าวนี่แหละคุณไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลยนะแต่ว่าผมจะมีทีเด็ดตรงที่เมื่อกี้วันนี้เรามาศรีราชาใช่ไหมเราก็ต้องใช้สับปะรดศรีราชานี่เราเอามาทำอาหารด้วยผมหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆครับแล้วก็ใส่ผัดลงไปพร้อมกับน้ำตาลมะพร้าวเลย
้ หุยน่ากินอ่ะ
แต่ว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องใจเย็นและใช้เวลานิดนึงครับต้องช้าถ้าเร็วๆปุ๊บน้ำตาลไหม้ไม่อร่อยถ้าใครไม่ชอบหวานมากก็อาจจะเติมน้ำสักนิดนึง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวผมจะเติมเกลือลงไปสักหน่อยนึงประมาณสัก1ช้อนชานะครับ คือผมบอกแล้วว่าเป๋าฮื้อเนี่ยต้องไม่ให้เขาสูญเสียน้ำเพราะฉะนั้นผมจะทำเหมือนกับเป็นผิวที่มาหุ้มเขาเอาไว้เพื่อให้เขาเก็บน้ำไว้ได้ซึ่งผมจะใช้หมูสับเป็นตัวช่วยครับแบบนี้ผมก็จะเอาเป๋าฮื้อตุ๋นเนี่ยแหละของเชฟเอกนี่แหละมาใช้ด้วยเอามาหั่นเป็นเล็กๆเลยนะนี่ครับหั่นแล้วใส่ลงไปด้วยครับผมใส่พริกไทยลงไปนิดนึงครับ
แต่เกลือหา
ผมใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เครื่องปรุงที่มีน้ำเท่าไหร่เพราะว่าผมอยากให้นวดแล้วมันเกาะกันครับนวดเลยครับบีบให้ปิ้นออกมาแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆ
มันเริ่มใสจริงๆ
ใช่พอมันใสแล้วก็จะเป็นซอสคาราเมลแล้วอ่ะคราวนี้ได้แล้วเราปิดไฟเลยครับแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งฟองหมดปุ๊บมันจะเป็นซอสใสๆคาราเมลตอนนี้ก็ได้ตัวที่จะมาห่อเป๋าฮื้อของเราแล้วพอได้เป๋าฮื้อมาแบบนี้นะครับผมจะเอากระทะอีกใบหนึ่งมาตั้งน้ำมันเมื่อเช้าที่เราไปที่ตลาดนะครับแม่เล็กที่ตลาดแนะนำว่าให้ใช้โซดาหรือว่ายางมะละกอ
ใช่ฮะ
ในการล้างเมือกของหอยแล้วก็จะทำให้เนื้อหอยนิ่มขึ้น
ใช่
เพราะจริงๆแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มีสรรพคุณคล้ายกันนั่นคือสับปะรดคุณเอาสับปะรดลงไปขยำกับหอยเลยแล้วผมก็ขยำอยู่แป๊บหนึ่งห่อเลยพี่
โอเคค่ะ
ห่อให้มิดตัวหอยนะพี่อย่าให้มีด้านไหนโผล่ออกมาเลยแต่ว่าต้องไม่หนานะคุณผู้ชม
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย อันดับแรกเราต้องทำแบแบก่อนนะ
ใช่ครับนี่ไงที่บอกว่าเป๋าฮื้อจะกรอบได้ยังไง
มันจะกรอบได้ยังไง
มันจะกรอบเพราะมันจะมีเส้นหมี่นี่ไงมาช่วยผมจะเริ่มมาเอามาพันครับเทคนิคนี้มันมาจากเมนูที่มีชื่อว่าหมูสโลงครับคุณผู้ชม
หมูสโลง
เขา จะใช้เส้นบะหมี่หรือว่าเส้นหมี่ซั่วหรือว่าหมี่เตี้ยวนะครับมาพันในหมูสับคือหมูสับมันจะติดอยู่แล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันจะทำง่ายแล้วก็ไปทอดในน้ำมันแต่เน้นนิดนึงนะครับว่าใช้ไฟอ่อนรอให้น้ำมันร้อนก่อน อีกอันนึงใส่ลงไปเลยครับแล้วก็จะมีทั้งแบบที่เป็นหมี่กรอบสีขาวอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเคล็ดลับการทำหมี่กรอบสีขาวเนี่ยเส้นหมี่ที่เราซื้อมามันจะเป็นเส้นหมี่แห้งแบบแข็งใช่ไหมครับให้ไปซื้อแบบสดนะครับไม่ต้องไปแช่น้ำนะแช่น้ำคุณมาทอดแล้วกระเด็นนะไฟอ่อนนะคุณผู้ชมผมย้ำเลยนะครับว่าไฟอ่อนนะทอดนานนิดนึงนะครับให้สุกถึงข้างในเพราะว่ามันมี2ชั้นแต่ว่าชั้นในสุดที่เป็นเนื้อหอยเนี่ย เราไม่อยากให้สุกมากอยู่แล้วเพราะถ้าสุกมากเขาบอกแล้วเป๋าฮื้อสุกมากไม่อร่อยนะ
ค่ะ
เรามาจัดจานของเราดีกว่าครับ อันนี้เป็นซอสที่เราทำจากคาราเมลสับปะรด
ฮะ
พอทิ้งไว้ให้เย็นแล้วมีความหนืดใช่ไหมครับ
ฮะ
เอาอันนี้มาวางครับ แต่งสีสันให้สวยงามด้วยอ่ะพริกชี้ฟ้าสักนิดหนึ่งใช่แล้วก็มีแค่สีเขียวเพิ่มมา
พี่เติมตรงนี้หน่อยนะ
ได้ครับ แล้วผมก็ ใส่พริกไทยลงไป ง่ายๆ เสร็จแล้วครับเมนูนี้ เป็นไงครับอาจารย์หน้าฝีมือผมพอได้ไหม
ฮะน่าสนใจ
ให้ชิมก่อนเลย อันนี้อาจารย์บอกอยากลองชิมดูอันนี้
ครับ ครับอันนี้กินทั้งตัวเลยป่ะครับ
ได้เลยอาจารย์
อืมสมุนไพรอะไรอ่ะ
น้ำมันมะกอกกับใบโหระพาครับ
อืม เนื้อมันนุ่มนะ
อร่อยแบบอยากจะโดดลงไปในทะเลแล้วไปเคี้ยว
เมนูแรกนี่แบบแค่ออเดิร์ฟง่ายๆเผื่อใครอยากทำทานมาลองอันที่2ดีกว่า
โอ้โห
อันนี้หลักก็คือเป๋าฮื้อทอดได้
เป๋าฮื้อทอดได้ครับ
อืม
เป๋าฮื้อที่ยังมีทั้งความกรอบและความฉ่ำอยู่ต้องตักซอสไปราดเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าความอร่อยนี่อยู่ที่ซอสด้วย เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวกลับไปทำกินหมดฟาร์มแน่
มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ
อืม
ว่าหอยเป๋าฮื้อเนี่ย จะมาทำให้กรอบได้
มันเป็นความรู้สึก3 step ไม่รู้ว่าถ้ากินแล้วรู้สึกเหมือนผมไหมคือกรอบนุ่มแล้วก็แบบนุ่มชุ่มฉ่ำ
ใช่มีความรู้สึกแบบนั้น
คือคุณได้กินคำเดียวแล้วก็เป็น3ความรู้สึกเลย
ใช่ฮะ
แต่ว่ามันจะทำอาหารสุดยอดอย่างนี้ไม่ได้ไงถ้าไม่ได้วัตถุดิบแบบดีๆอย่างนี้จากอาจารย์นะครับก็เลยต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับที่มาแนะนำเรื่องหอยเป๋าฮื้อแล้วก็
ค่ะ
อ๋อยินดีครับยินดีมาก
ยังให้ผมเอามาทำอาหารครับขอบคุณ
ยินดีครับยินดี
ค่
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เห็ดเผาะมากเลยครับสนุกมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะทานอาหารกันแล้วก็ลากันไปด้วยภาพต้องบอกว่าเป็นห้องอาหารที่สวยติดระดับโลกแน่นอน
อันดับโลก
นี่ครับคุณเคยทานในห้องอาหารแบบนี้ไหมวัตถุดิบก็สุดยอดบรรยากาศก็สุดยอดโอ้โหจะมีอะไรมีความสุขไปกว่านี้พี่
ดีใจอ่ะ เจ้าของที่นี่ก็ใจดีนะ
ครับผม